บ่ขาดเพราะว่าถุงถุงแม่อยู่พุ่นก็เยอะแยะ
อยู่พูนคือ
อยู่ที่นู่นน่ะ
เอาเขาเก็บไว้ให้เหรอ
แม่เราไปเก็บเอง เราก็ต้องไปเก็บเองของเราเยอะแยะนะเก่งอยู่พุ่นเป็นสี่กองหากองพุ่นของแม่อยู่พุ่น
อ๋อ
ของใช้แม่อยู่ที่นู่นเยอะแยะ
เก็บยังไงอะเก็บอยู่แคมป์มาเหรอ
เรา เออเราก็ใส่ลังแล้วก็แผกไว้ไง
อ๋อ
เราก็ใส่ลังแผกไว้แล้วก็เอาไปเก็บไว้ห้องใต้ดินมันมีห้องใต้ดินนะเก่ง
แล้วถ้าเราไม่ได้ไปอีกล่ะ
เอาไม่ได้ไปเอาถิ่มรถตัวจะไปเสียดายไม่เหี่ยง
คิดว่าอ๋อก็คือเก็บแต่พวกพวกอุปกรณ์ทำงานว่างั้นเถอะเออ
เออ ไม่ได้ไปก็ก็คือไม่ได้ไปมันเป็นต่างประเทศเราไม่ได้ไปมันก็อีกไปอีกเรื่องหนึ่งถ้าเราได้ไปเราก็ไม่ได้ขนไปเยอะไง
เออ เออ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 
เพราะว่าถึงว่าไม่ได้ไปถึงเอาทิ้งก็ไม่เป็นไร
อืมอืมอืม
เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าทำงานเราเป็นอุปกรณ์การทำงานอยู่ที่นู่นหมดนะคะถ้าถ้าเขาว่าเอาไฟเห็ดจังสี่มันมันสิเลนออกเคยได้ยังมันจะยุ่ยออก
<laughs> สิแล้ว
เราต้องใช้อันนี้ด้วยเนี่ยเจการทำงานมันยุ่งยากนะคะมีมีงานนี้เนี่ยมันมันไม่สนุกเก่งมันซีเรียส
ทำไมอ่ะ
มันหยิบแต่มันวุ่นวายเนาะมันได้ยกศอกยกแขนเนาะ
เออ
มันยากอยู่เก่งปวดเหงาแขนในยามมื้อแลงน่ะเพราะเราได้ยกไง
เออ แต่แล้วขายของไม่เหนื่อยเหรอ
ยก เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่แต่เราพบปะคนไง
อ่าอันนี้มันไม่ได้พบปะคนเนาะ
เอออันนี้มันอยู่ในในอันเฉพาะตัวของมันเฉพาะตัวจักร